สวัสดีครับผม Max Covid20 เมื่อกี้ก็แค้น เคสพึ่งดวงมากเลยครับ ก็ เจ็บตัวกันไปครับบอกแล้วครับมีได้มีเสียครับ PG slot แล้วครับทำเส้นแล้วครับ
ก็คำเตือนนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม
เอาไงดีครับตอนนี้ ก็มาล้างแค้นพี่วัวต่อเลยครับเมื่อกี้พึ่งดวงก็ไม่ได้นะ <laughs> ต้องขอโทษขออภัยไปครับ เราไม่มีดวงจริงๆนะก็ไม่รู้สิเราเล่นได้แต่ พึ่งดวงเราไม่ค่อยเข้าอ่ะ พูดเลย ก็ คุยกันนะครับตกลงกันแล้วว่า เสียก็ไม่ว่าอะไร บอกก็เข้าเลยอ่ะ
赞
เบ็ด20กับทุน1,000จะพอไหม
太秀了
ผมไปดีกว่าผมไม่อยู่ละ <laughs> ใครอยู่ก็โง่แล้วครับ ออกแม่งเลย ผมก็สงสาร เขาสายผมนั่นให้พี่เขา ผมก็ต้องคืนเขาแหละดูท่าแล้ว เราต้องมีความรับผิดชอบเพราะเราก็เล่นบวกเยอะอยู่ บวกแค่นี้เบ่งเลย เล่นหนึ่งไม่บวกคลิปเมื่อกี้ดีโอ้ยจะบ้าตายมา เรามา คอมโบ3แล้วกันครับ ซื้อ1ไม่มี1เคเซฟหน่อย เมื่อกี้เราเพิ่งเจ็บตัวไป2 3ดิไม่3คอมโบ3ไม่3กูซื้อแล้วเนี่ย มาสมาร์ทโฟลงมาไม่ลง ตัวคิวตัวคิวตัวคิว โอ้ตัวคิวไม่ลงตัวคิวตัวเจ ตัวเจลงกลางอีกประเทศไทย เลข10ตัว J เลข10แจมต่อไปเป็นตัว K ตัว K ตัว A ตัว K ตัว J ลงมาไหมตัว J อย่างสวยเลยครับ แต่ไม่ลง ว้าวเลยครับพอมันสวยแล้วชมมันไม่ได้หรอก เกมกากไหมเนี่ยมันเกมกากไหม คือ300แล้ว78 บาท79 บาท เกมกากป่ะ ตัวคิวลงมาก็ไม่กากอ่ะ ก็ ไม่รู้เป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับตอนนี้ ผมก็อยากจะรู้ว่ามันจะ หา3 combo กัน โอ้ตัวแพง เป็นถาดเลยตัวแพงเมื่อกี้เนี่ย ตัว Q เท่าหน้า เรียบร้อย1 combo ไป1 combo 2 combo ไม่มี1 combo 1 combo สิลูก1 combo ตัว Q เราหา3 combo ไง นี่เรายังได้แค่เต็มที่แค่2 combo อยู่เลย1 combo 2 combo หน่อยไม่มี3 combo 3 combo มันยากจังวะ1 combo 2 combo 3 combo จบ ตัว A ตัว A หมดเลย นึกว่า A เต็มแถว นี่นะครับ3 combo เรา มันเพิ่มไหมมันอย่างนี้สิ12 free spin ตัว K แถวหน้าตัว Q แถวหน้า Q แจม ไม่มีตัวถูกเลย ตัวเลข10สมาร์ทโฟนโอ้โหสมาร์ทโฟน2เครื่องมึงมันไร ยอดเลยละมึงเอ้ยโน้ตบุ๊ก เลข10โน้ตบุ๊กตัว Q ตัว Q ตัว K สมาร์ทโฟน สมาร์ทโฟนตัว K เลข10เลข10ไม่ลง ว้าวรัวเลยครับ ไม่บวกครับตั้งแต่นั่นนะผมแค้นมากในเกมเนี้ยคริปโตเนี่ย ตัวเลข10ลงมา ไม่ใช่อีกฝั่งนี้ มาสุดท้ายว่าไง มีปาฏิหาริย์ไหม ไม่มีปาฏิหาริย์นะครับ ไม่พอนะจะซื้อ900เกือบลงแล้ว มา ลงกันได้ โอ้โหไม่ต้องซื้อครับ ตัว A ให้หน่อย เจ๋งจริงอ่ะ ตัว Q ไม่มีเลยเฮ้ยเงียบเฮ้ย เฮ้ยมึงฟรีเกมจริงเนี่ย โอ้โหฟรีเกมจริงครับ ตัว Q สมาร์ทโฟน แจม เลข10ตัวกลาง ตัว A บ้างไง เลข10ตัว Q เลข10ตัว K มาทำไมลูกพี่ เมื่อกี้ก็หลุดไปครับไม่รู้จะเล่นเกมไหนแล้วอะ มา เดทออฟมาเก๊าเนี่ยครับ ผมแค้นเหรียญคริปโตมากเลย ผมจะไปเทรดมันใหม่ ก็มาต่อเกมนี้เลยหลุด หนึ่งคอมโบไป โอเคว่าไง อย่าอ่อนดอยสิลูกพี่ ชิป 10รถยนต์ โอเค เดี๋ยวบ้าเลยครับ โห โอเค ต้องอย่างนี้ทีตัวเอ เอว่าไง ตัวเอว่าไงครับตัวเอตัวเจ ลูกเต๋า เมื่อกี้ซื้อกี่บาท320
太好運啦！
ว้าวแล้วครับ คอมโบจัดเมื่อกี้ว้าวเลย ลูกเต๋า เลข10ลูกเต๋า
好到冇得頂啊！
โอเคไหม ซื้อ325 75ขาดทุนนะ1คอมโบ2คอมโบ3ไม่3 1คอมโบ2คอมโบ อาชนะ1คอมโบ ไป ตัวเจเลข10สวย ลูกเต๋า ลูกเต๋าชิป ลูกเต๋าและชิป
哇！太好啦！
750 750กู ตัวเอว่าไง เลข10ว่าไง เต๋า ฮัลโหลหลุดโอ้โหเอาแล้วเนี่ย PG หลุดอะมีหลุดได้หลุดเสียนะ750จะคืนทุนไหมเนี่ย หลุดว่าแล้วเนี่ยหลุดได้หลุดเสีย ตัวเอว่าไง สวย ตัวแพงลงมา แพงไม่ยอมลงมาอีกแล้วทำไมใจร้ายกับผมจังเลย ลูกเต๋าตัวเค ลูกเต๋าตัวเคลูกนาฬิกายืมเพื่อน สกิล750ได้
哇！太好啦！
เท่าหนึ่ง ช้าไปไง ไปดูเกมอื่นกันครับมัน PG สุดแล้วอย่างเงี้ย แค้นเทรดมากเลยเนี่ย <laughs> รีบที่ คริปโตเนี่ย โคตรแค้นเลยพูดตรงๆ